สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาน้องโพธิ์ทองนะครับ น้องโพธิ์ทอง พาน้องโพธิ์ทองไปอาบน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอากาศสายๆ แล้วครับ ตอนนี้ก็สายแล้วนะครับ ก็มาจากเกี่ยวหญ้านะครับ นี่ครับ นี่กองหญ้ากองสับปะรดนะครับ ที่พ่อควาญไปเกี่ยวมานะครับ เมื่อเช้านะครับ ก็ไปเกี่ยวกันทุกวันนะครับ เกี่ยวกันทุกวัน ก็จะเป็นตอนเช้านะครับ ตอนเช้าตื่นไปก็ประมาณตี 5 กว่าๆ ครับ ก็ไปเกี่ยวครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ เริ่มร้อนแล้ว เอา น้องโพธิ์ทอง หวัดดีก่อนเร็ว หวัดดีก่อน สวยๆ หน่อยเร็ว น้องโพ หวัดดีก่อนเร็ว สวยๆ เดี๋ยวก็จะพาไปอาบน้ำนะ ดังๆ ด้วย ดังด้วย เอาขาหน่อย โยกหน่อย โยกหน่อย นี่ครับ นี่น้องโพธิ์ทองครับ นี่ ส่วนคุณยายทองอินอยู่ทางนู้นนะครับ คุณยายก็เดี๋ยวพ่อควาญอีกท่านหนึ่งก็จะพาไปอาบน้ำเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศก็มีเมฆนะครับ เหมือนครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ นี่นะครับ หวัดดีครั้งหนึ่งดิ สวยๆ หน่อย สวยๆ หน่อย สาวๆ ครับ เดี๋ยวจะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ นี่นะครับ น้องโพธิ์ทองถูต้นไม้ก่อนนะครับ พอดีน้องคันครับ ก็ถูต้นไม้ตอนเช้าๆ ครับ นี่ก็เป็นคุณยายทองอินนะครับ คุณยายก็พ่อควาญก็มาแล้วนะครับ ก็จะพาคุณยายไปอาบน้ำเช่นกันนะครับ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะครับ วันนี้ก็ <coughs> มีเมฆนะครับ มีเมฆลอยเต็มเลยครับ เหมือนฝนจะตก นี่ยายกับหลานทักทายกันแล้วนะครับ ยายก็ เดี๋ยวพ่อควาญนี่ครับ พ่อควาญก็จะพาคุณยายไปอาบน้ำนะครับ นี่กวาดขยะก่อนครับ พอดีกวาดเศษหญ้านะครับ เศษหญ้าที่น้องกินเหลือนะครับ ก็จะเป็นพวกใบสับปะรดแก่ๆ ครับ นี่เอาน้องโพธิ์ทองทำอะไรครับเนี่ย น้องโพธิ์ทอง สงสัยคัน คงสนุกใหญ่เลยครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นประจำนะครับ เพื่อจะให้น้องช้างผ่อนคลายนะครับ ปล่อยให้น้องช้างได้ถูต้นไม้คลายเครียดไปครับ ส่วนทางนู้นพ่อควาญของคุณยายก็กวาดขยะ ส่วนน้องเมย์นี่ก็เอาเข้าร่มแล้วนะครับ น้องเมย์ก็พ่อควานก็เอาไปอาบน้ำเข้าร่มแล้วครับ ไปอาบน้ำกินหญ้าเข้าร่มแล้วนะครับ น้องโพธิ์ทองก็ยังถูต้นไม้อยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปน้องไปอาบน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาถึงถังน้ำแล้วนะครับ นี่ปล่อยให้น้องเล็มหญ้าไปก่อนครับ ช่วงนี้ ก็หาเล็มหญ้า ก็ตอนนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามสายๆหน่อยนะครับ ก็พ่อควานก็มาจากเกี่ยวหญ้านะครับ ก็มาเสร็จก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จก็นำน้องช้างมาอาบน้ำครับ อาบน้ำเป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้องช้างเดินเล็มหญ้านะครับ เดินเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่น้องโพธิ์ทองก็คงอร่อยน่าดูนะครับ นี่ก็เป็นเหมือนจะฝนครับวันนี้ครับ ก็เหมือนจะฝนครับ บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนจะฝนมีเมฆครับ มีเมฆหนา แล้วก็ช้างบางเชือกก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ก็เราก็จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ ตอนนี้ครับ ยังเล็มหญ้าอร่อยอยู่ครับ ตอนนี้พ่อควานก็ปล่อยให้น้องได้ผ่อนคลายครับ ผ่อนคลายหาเล็มกินหญ้าครับ เดี๋ยวก็จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็ถึงที่อาบน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาน้องอาบน้ำนะครับ ถอยมา ดู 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 เอา โอ้ย โอ้ย นี่นะครับ น้องก็จะอาบเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เดี๋ยวก็จะพาน้องเดินออกกำลังกายแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็อาบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพาน้องโพธิ์ทองนะครับ เดินออกกำลังกายตอนสายๆ หน่อยครับ วันนี้ ก็น้องช้างก็ยังไม่ได้อาบน้ำก็หลายเชือกนะครับ เราก็พาน้องเดินออกกำลังกายครับ นี่ก็จะเป็นอีกเชือกหนึ่งครับ ที่อยู่ในสวนครับ ตอนนี้ก็สงสัยพ่อควาญยังไม่ได้มาจะเกี่ยวหญ้ามั้งครับ ตอนนี้ พาน้องเดินออกกำลังกายไปสักรอบหนึ่งครับ รอบสวนครับ ก็เป็นประจำครับ เป็นประจำ เพื่อจะให้น้องได้เดินบ้างครับ ได้เดินบ้าง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องพังน้องเมย์ของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็พ่อควานก็ต้องขออนุญาตลาตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้าก็จะนำคลิปน้องช้างนะครับ ให้ทุกท่านครับ มาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ